รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านเลยครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม เอ ไอ มาฝากทุกคนกันอีกแล้วครับ แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มในกระดานนี้ พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม หมากขาวเปิดกระดานขึ้นมาด้วยเบี้ยหน้าโคนมา ดีกีแต้มพันห้าครับสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ ในกระดานนี้ เจอกับเบี้ยคู่ซ้ายซะด้วย มา เอ ไอ เอาเบี้ยคู่กลางไปสู้เลย โคนผูกแน่นตับ เลือกใช้ม้า โยงซ้ายมาสู้กับ เอ ไอ ในกระดานนี้ มา เอ ไอ จะเจาะทะลวงม้าโยงซ้ายยังไง มาศึกษากัน เจอกับม้าเทียมนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เดินเรือกดไว้ก่อนเลยไม่ฟังเสียง เอ ไอ ขึ้นม้าเทียมมาตรฐาน เราก็มีเรือเหมือนกันแอดกดไว้รอเลย โอ้โห เรียกว่าเรือแสนแสบมารอตั้งแต่ต้นกระดานเลยผู้เล่น PlayOK ว่าไง ไม่สนครับ มา เปลี่ยนมาเป็นอุปการขวา เอ ไอ กินเปิดเข้าไป เอาละวัดเชิงขุน เออ วัดเชิงเบี้ยกัน มาช็อตนี้ บุกตีขึ้นไป ใจเย็น เอ ไอ ปะโถยใจร้อนจริงๆ เอ ไอ บอกวัยรุ่นใจร้อนครับ โอ้โห แต่วัยทองใจแป้วครับ เนี่ย ผู้เล่น PlayOK สวนมา ปากคอเลาะร้ายจริงๆ อ่ะ กินเข้าไป เอาละครับ พักเดียวเท่านั้นเองครับ เรือแสนแสบเริ่มมีอำนาจซะแล้วครับผม หน้าขุนขาวเริ่มที่จะเปราะซะแล้ว เอ ไอ จับมาครับผม เดินไปเกาะเบี้ย ทำง่าย อโยกเรือผูก มาละ โอ้โห แม่น้ำมาประกงของ เอ ไอ ครับผม อยู่ไม่อยู่ขุน ยังอยู่ครับ ไม่กลัว อ่ะ เอาเรือมาช่วย เอ ไอ ก็เดินหน้าฆ่ามันอย่างเดียวครับ เปิดระเบิดหน้าขุนของผู้เล่น PlayOK อ่ะ ย่อ โอ้โห เดินมาไปซ้ำ ทำยังไงดี จุดนี้ อื้อหือ เบี้ยกลายเป็นจุดอ่อน ซะแล้วสำหรับหมากสีขาว อ่ะ โยกขุนครับ ผูกไว้ก่อน โอ้โห เอ ไอ ไม่รอช้าครับ ปักเข้าไป กิน มา ช่วงนี้ช่วงชุลมุนครับไม่รู้ ใครเป็นใครละเอาละทีนี้ โอ้โหดูแต้มนี้ครับน่าศึกษาจริงๆ กินแรกเข้าไปเลยลุกเข้าไปทีหนึ่ง โอ้โหปาดเหงื่อเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ดอกนี้อ่ะ เอามาแลกเรือกันไป โอ้โหแต้มนี้ร้ายจริงๆอ่ะเอาไปครับเอาไหมเอาดิไม่เอาได้ไงโอ้โหลงทุนขนาดนี้ กิน ยังไม่พอครับเอาเบี้ยอีกตัวหนึ่งโอ้โหมีเบิ้ลสอง เอายังไงดีอ่ะเดินขุนไล่เออเดินคนไล่เข้าไป โอ้โห เอ ไอ ครับ ไม่สนครับผม ฟาดลุกไปทีหนึ่งดูอาการโยกลบ เดินเรือเกาะโอ้โห โดนอย่างนี้มีเซเหมือนกันสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ้ายังเหนียวอยู่ครับผม ดูครับเนี่ยลุก อ่ะย่อ เกาะ เอาผูก <laughs> อย่างนี้ยืดยืดจุดกระชากกันแล้วครับสำหรับหมากขาวกับหมากแดงอ่ะยืดไปกินเบี้ย โอ้โหแต้มนี้ร้ายกาจ ม้ากลายเป็นจุดอ่อนอีก อ่ะต้องเดินหลบครับ มาคู่กินโคน เอ ไอ แก้ไขยังไง เอ ไอ หุบม้า ป้องกัน จังหวะนี้ ลอยโคนขึ้นมา กะจะแลกโคนกับ เอ ไอ เลย ใจถึงพึ่งได้เหมือนกันครับสำหรับ หมากขาวในกระดานนี้ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ จับม้าเด้งมานี่ เอาครับต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ดูเขาเนี่ย โอ้โหมาพิวจริงๆลุกไปทีหนึ่ง อ่ะบุกเลยครับไล่มา จังหวะนี้หลบเรือ ไล่ม้าของหมากสีขาว กินเลย มาแลกกันไป ลุก เข้าสู่ช่วงปลายกระดานครับ ใครจะอยู่ใครจะไป เติมคนดัน อ่ะหมุนม้าไล่เรือ เรือเก็บเบี้ยริม โอ้โหโดนเป็นชุด อ่ะแต่ก็ยังเหนียวอยู่ครับ จังหวะนี้ เอ ไอ เติมขุน อ่ะโยกเรือกันทางขุนไว้ก่อน เสริมโคน โอ้โหเอาละครับ เอ ไอ เริ่มที่จะบุกกระชับพื้นที่ ได้ตอนฝูงแกะเข้าเล้าละ จังหวะนี้ไปครับโคนคู่ ศัตรูพ่าย เบี้ยคู่ริมโอ้โห แต่ละอาวุธนี่เรียกว่าทั้งปีกขวาเซนเตอร์ซ้ายนี่โดน เอ ไอ คุมเชิงไว้หมดเลย นะส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กันจับโคนครับผมกระทุ้งไปทีหนึ่ง ต้องหลบครับ เอ ไอ เล่นโคนได้หวาดเสียวจริงๆเอาละครับเกาะไว้ก่อน เอาลูกโอ้โหจะพลาดท่าไหมสำหรับขุนขาว อ่ะยังหลบได้ครับโดนเรือหมอนวด อ่ะ อ่ะย่อ เติมเบี้ยคู่ริมโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเลย สถานการณ์เป็นต่ออย่างชัดเจนสำหรับหมากสีแดง อ่ะเสียบ โอ้โหจังหวะนี้ครับมาถามแรกโคนกันออกไปเลยครับปลดอาวุธ มันไส้ เอ ไอ จริงๆ เอ ไอ ไม่ยอมครับหลบโอ้โหหลายคนบุกขึ้นมาจะล้ำหน้าไหมโคนตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ ไอ ครับปล่อยหมัดสอยดาวเข้าไป โอ้โหแต่หลบทันครับเฉียดใบหู โดนไปอีกดอกหนึ่งโอ้โห โดนแยบครับดอกนี้อ่ะต้องหลบมา ตำแหน่งนี้ครับดันเบี้ยไว้ก่อน โอ้โห เอ ไอ ตามครับผมซ้ำเข้าไปด้วยโคนแดง แรงฤทธิ์จริงๆเรือไปไหนดีโอ้โหเรือเซมา ตำแหน่งนี้ แม่ร้ายจริงๆครับเนี่ยเชื่อว่า เอฟ ซี ของ เอ ไอ คงจะเห็นแต้มเผด็จศึกของ ในกระดานนี้ครับถ้าเราเป็นหมากสีแดงจะทำยังไงดีช็อตนี้ ก็เรียกว่าตามครับจับเรือฟาดเข้าไป ยังไงต่อผู้เล่น PlayOK โดนแต้มนี้ ก็มอบตัวกับ เอ ไอ เลยครับผมสำหรับในช็อตนี้นะสู้ต่อไม่ไหวครับหลังเจอเรือหมอนวดด้านหน้าเจอตะบองคู่ครับผมโอ้โหฟาดจนหัวหมุนหมดเลยสำหรับ เอ ไอ ในกระดานนี้ครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแม่ไม้หมากรุกไทยกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ทุกท่านนะครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน